สวัสดีค่ะ เพิ่งโดนแฟนทิ้ง อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลย ขอกำลังใจหน่อย อภิสิทธิ์นะ แฟนทิ้งเหรอ แสดงว่าเขากับเราตอนนี้ อาจจะบุญวาสนาอาจจะทำมาแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องไปฝึกใช่ไหม ถ้าสอบติดเราต้องไปฝึก ต้องไปเปลี่ยน ถ้าเป็นสายอำนวยการก็อาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ อาจจะเป็นโอกาสดีก็ได้ การจบนะคะจากสิ่งเก่าเพื่ออาจจะเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าก็ได้ เพราะว่าหลังตอนนี้เราก็ยังเป็นแบบนายอยู่ใช่ไหม นายอภิสิทธิ์เกตแก้ว เดี๋ยวอนาคตเราอาจจะเป็นนายสิบหรือนายร้อย อาจจะมีใครที่รอเราอยู่ปลายทางก็ได้เนาะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ แสดงว่าตอนนี้เราจะมีเวลาอ่านหนังสือเต็มที่ เพราะเราไม่ต้องไปเทคแคร์ดูแลใคร เราก็เอาเวลาส่วนเนี้ยที่เคยมีให้แฟนใช่ไหม มาให้เราเองกับการอ่านหนังสือให้เต็มที่ไปเลย อ่านแบบเป็นบ้าเป็นหลังไปเลยเนาะ เพราะว่ามีเวลาเต็มที่แล้วใช่ไหม เหมือนตอนพี่เองเนี่ยก็เกรงใจคนรอบข้างนะ ที่อ่านหนังสือเยอะๆอะ มันก็จะสนไม่ได้สนใจใครเลย เวลาเรามีอะไรทำ เราก็จะไม่ได้แบบสนใจสิ่งอื่นเยอะเท่าไหร่ ก็เอาเวลาสองเดือนเนาะ สองเดือนจากเนี้ย อ่านหนังสือให้เยอะๆ เพื่ออนาคตแล้วก็เพื่อคนที่เราจะเจอในอนาคตนะคะ ขอให้น้องสอบติดนะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ